ข้าพระบาทน้อมประนบพระทรงศรี เนื่องจากคล้ายวันสวรรคตพระภูมิ ยี่สิบสาม ตุลานี้บรรจบกาล พระองค์นั้นทรงเป็นมหาราช ชำนาญศาสตร์ชำนาญยุทธชำนาญสาร ทรงยอดเยี่ยมทางด้านวิชาการ ทั้งการทหารการศึกษาคมนาคม ทางด้านการต่างประเทศวิเศษนัก ทรงประจักษ์มองการไกลอย่างเหมาะสม ทรงประพาสเชื่อมสัมพันธ์อาณานิคม ชาวต่างชาติชื่นชมพระไมตรี ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ พระอัจฉริยะทรงเลิศประเสริฐศรี ทรงเชี่ยวชาญชำนาญการกวี ร้อยกรองมีมากมายสุดพรรณนา ทั้งร้อยแก้วกาพย์เห่เรือและลิลิต ทรงลิขิตมากมายเป็นหนักหนา โครงสุภาษิตนิราศดื่นดาตา บทละครเงาะป่าน่าชื่นชม พระองค์ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข ไทยพ้นทุกข์ร่มเย็นเป็นสุขสม รอดพ้นจากการล่าอาณานิคม ทรงเลิกล้มระบบไพร่ที่เคยมี ทรงบริหารการแผ่นดินโดยสิทธิขาด ประชาราษฎร์แซ่ซ้องเฉลิมศรี ทรงประกาศเลิกทาสไม่ให้มี เริ่มต้นปี สองสี่หนึ่งเจ็ด สำเร็จลง ทรงพัฒนาระบบเศรษฐกิจ ทั้งพาณิชย์การศึกษาตามพระประสงค์ ทรงขอแรงพระบรมวงศานุวงศ์ จัดตั้งโรงรักษาไข้ในชุมชน จึงเป็นโรงพยาบาลทุกวันนี้ ทะทรงมีพระเมตตาอย่างเหลือล้น ทรงประกาศห้ามสูบฝิ่นทุกชั้นชน ทรงกังวลห่วงใยไทยประชา ทรงนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาใช้แทนแรงงานดีหนักหนา ยกเลิกเกณฑ์แรงงานคนทำโยธา เครื่องจักรนำเข้ามาแทนแรงงาน ริเริ่มการไปรษณีย์โทรศัพท์ ถ้าทรงปรับปรุงวิทยุการสื่อสาร ทุกวันนี้จึงทันสมัยทันเหตุการณ์ ทั้งยวดยานพาหนะสะดวกสบาย ทะทรงได้พระฉายาปิยมหาราช ไทยทั้งชาติร้อยมาลามาถวาย แทบพระบาทร้นเกล้าของชาวไทย ยี่สิบสาม ตุลาไซไทยภักดี ร้อยมาลาเป็นมาลัยน้อมรำลึก ด้วยสำนึกพระกรุณาธิคุณพระทรงศรี ข้าพระบาทกราบแทบเท้าพระภูมิ แด่องค์จักรีมหาราชของชาติไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ